อ่าสัญญาณนะต่อไปก็จะเป็นสัญญาณขาด้านนอกนะขาด้านนอกจะมีห้าจุดมาดูนะครับที่เราเรียนพื้นฐานขาด้านนอกที่มีสามจุดก็คือนั่นแหละ ก็คือจุดนั้นนั่นเอง งั้นสัญญาณที่หนึ่ง ก็คือลากเส้นกึ่งแนวกลางขา ต้นขากับตัดกับลำตัวตรงกลางตรงนี้นะดูมือการวาง การวางมือก็จะเราอยู่ด้านหลังของสะโพกพอดี เห็นไหมนี่คือสัญญาณหนึ่ง สัญญาณหนึ่งก็จะกดเข้าไปเนี่ยก็จะแล่นล้าวเข้าไปในข้อต่อสะโพก แล้วก็วิ่งไปตามขาด้านนอก
ไปบ้านช่างกันตอนนี้เลย
นะ เข้าตรงข้อสะโพกเลย โอ้จี๊ดจี๊ดจี๊ดถึงกล้ามเนื้อก็เกร็ง
งั้นเดี๋ยวขอแวะเอาอุปกรณ์ที่บ้านแล้วกัน
สัญญาณสองดูนะครับ
เพราะความไม่มีคอม
สัญญาณสองก็หงายมืออยู่ขอบเชิงกราน
ว่าจะเอาไปซ่อม
เอ้ยไม่ใช่ขอบเชิงกรานหลังตะคาก
ประมาณสองพัน
เห็นไหมหลังตะคากที่เรานวดกัน ก็จุดนั้นแหละ อ่าหน่วงเน้นนิ่งสัญญาณ ตัวนี้ก็จะเข้า ที่ท้องเหมือนกันเข้าอุ้งเชิงกราน กดสามสิบวินาที อ่ะคลาย ส่วนสัญญาณสามก็เช่นเดียวกันก็เอียงมือมาก็คือจุดที่สามที่เรานวดพื้นฐาน แต่กดให้นานขึ้นถูกไหม
ค่ะ
ล่องบุ๋ม
ค่ะ
อ่ะ หามาวางมือชี้ไปทางข้อพับขาหนีบ นี่กดพอประมาณ อันนี้ก็จะจ่ายความร้อนอันนี้ก็จะเข้าแก้อาการที่เกี่ยวกับ มดลูกเคลื่อนถ้ามดลูกเคลื่อนสัญญาณสามจะแข็งใช่ไหมนะ มดลูกเคลื่อนเนี่ยมดลูกต่ำตะแคงลอย สัญญาณสามนี่จะแข็ง หรือข้อสะโพกเคลื่อนสัญญาณสามก็แข็ง
อืม
จะแข็งตึงมากก็คือกล้ามเนื้อมันผิดมุมกล้ามเนื้อมันก็เกร็งตัวนั่นเอง
ค่ะ
คลาย สัญญาณสี่อยู่ตรงนี้ โทษนะจัดขาลงมา จับวัดดูนะครับตรงนี้กึ่งกลางข้อพับ นะวางนิ้วก้อยแล้วลากมือนิ้วโป้งมาอยู่ตรงบุ๋มนี้ นะครับนี่อันนี้ข้อพับอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเข้าเข่าดูนะฮะ จะตึงจะตึงเข้าเข่า
อืม
จะตึงไว้ที่เข่าใช่ไหม แก้อาการที่เกี่ยวปวดเข่า อ่าค่ะ สัญญาณห้าจะอยู่ อยู่ตรงนอแนว น่องป่องเนี่ยนะน่องจะมีกล้ามเนื้อน่องแล้วตรงนี้ป่องนะตรงป่องที่สุดเลยเนี่ยก็อยู่ตรงแนวสันหน้าแข้ง อันนี้ใช้ตรวจรู้สำหรับ อาอาการกล้ามเนื้อสันหน้าแข้งรีบ หรือปวดสันหน้าแข้ง อันนี้คือสัญญาณ ห้าขาด้านนอก อ่ะคลาย นะจะร้อน
สัญญาณขาด้านนอกมีห้าจุด
ห้าจุดจ้ะ สัญญาณขาด้านนอก
เออค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
จ้ะ